สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนอีสาน108มาแล้วมาแล้วจ้า มามื้อนี้สิพาไปเบิ่งพิธีกรรมของชาวอีสานขวัญเอ้ยขวัญมา ประโยคนี่มักได้ยินผู้เฒ่าใส่ปลอบประโลมเด็กน้อยที่กำลังฮ้องไห้งองแงค่ะโดยเฉพาะในแถบภาคอีสานนับว่าเป็นหนึ่งพิธีสำคัญที่แทบสิอยู่ทุกๆช่วงชีวิตเลยว่าแต่สิเป็นพิธีกรรมอีหยังเนาะบาดนี้โอ้ว้าวแล้วก็ไป นี่ก็คือพิธีส่อนขวัญประเพณีเอิ้นขวัญเป็นความเชื่อของชาวอีสานค่ะที่มาของคำว่าขวัญนี่บ่มีรูปร่างลักษณะที่เด่นชัดแน่นอนจับต้องบ่ได้แต่ว่าสิคอยติดตามตัวเจ้าของคอยพิทักษ์รักษาและก็ดูแลประคับประคองชีวิตไปตลอดจนกว่าสิเบิดสิ้นอายุขัยเชื่อกันว่าจุดที่ขวัญมักสิอยู่หลายที่สุดก็คือตำแหน่งจอมขวัญหรือว่าอันขวัญกลมๆมองกลางหัวนั่นล่ะค่ะ บาดที่นี่บ่แม่นว่าเวลาเฮาใหญ่แล้วขวัญสิใหญ่กล้าหน้าบานไปเด้ลางคนบัดพ้อเหตุการณ์สะเทือนใจหลายๆบ่ว่าสิเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ผิดหวังรุนแรงในชีวิตหรือว่าสิเสียใจจากอิหยังก็ตามขวัญก็สิหลุดเสียไปชาวอีสานก็สิเฮ็ดพิธีส่อนขวัญส่อนแปลว่าตักขึ้นช้อนขึ้นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช้อนขวัญ พิธีส่อนขวัญต้องไปเฮ็ดบริเวณจุดเกิดเหตุและก็สิเซิญขวัญกลับไปอยู่กับเจ้าของร่างเชื่อว่าสิเฮ็ดให้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยดีขึ้นหรือว่าหายเป็นปกติเลยเด้ผู้เฮ็ดพิธีก็สิเอากรวยดอกไม้เทียนและก็กรวยใส่อาหารไปวางไว้เอาสวิงไปย่างส่อนส่อนยามที่ส่อนหาขวัญก็ต้องเว้าเซิญขวัญให้กลับเมือเฮือนนำและที่สำคัญต้องพาญาติสนิทสามีภรรยาหรือว่าลูกของคนที่เฮาไปเอิ้นขวัญไปนำได้ขวัญก็สิดีใจบัดนี้และก็ฟ้าวกลับมาเมื่อเห็นญาติมาเอิ้น พิธีส่อนขวัญก็เป็นสิ่งที่สะท้อนความเชื่อของชาวไทยในสมัยก่อนได้เป็นอย่างดีค่ะเพิ่นสอนให้ฮู้จักว่านอกจากร่างกายของเฮาแล้วเนี่ยใจเฮาก็ต้องพร้อมควบคู่กันไปนำเด้อจังสิใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มาฮอดยามนี้บอกได้เลยว่าพี่น้องคือสิได้เห็นวิถีชีวิตที่หลากหลายคือสิเฮ็ดให้เฮาม่วนซื่นหัวแซวม่วนกรูม่วนคักขนาดกับอีสาน108นำกันเด้อพี่น้องเด้อมาส่อนขวัญนำกัน